วันนี้ครับเราขับรถคันนี้ All New Mitsubishi Triton รุ่น Single Cab จากกรุงเทพมหานครนะครับยาวกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับข้ามด่านชายแดนมาที่เสียมเรียบกัน เพื่อดูเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองครับ เบอร์หนึ่งของ Ken กับโค้กนะเป็น Single Cab เทอร์โบเดี่ยวนะครับเกียร์ เอ็ม ที Start the engine เอาละครับ สตาร์ทรถแล้วเลยเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลย ปูนปูนไปไหลไปเลย ออกเดินทางแล้วนะครับ ย้ำว่าเติมน้ำมันคืนด้วยนะวันนี้ไม่ดูบนหน้าจอแต่ของเราจะเป็นแบบการใช้งานจริงนะโค
เออนะครับว่าเขา ขับแบบปกติเลย
ซีลข้างนอกแล้วแอร์เออเขาไม่ให้เราปิดนะ ยังดีนี่เขาติดฟิล์มให้เราเมื่อวาน ไม่งั้นเนี่ยตากแห้งกันเลยทีเดียว ตอนนี้ ยี่สิบจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร
ได้อยู่นะไม่แย่นะ
ที่ด่านพรมแดนคลองลึกนะ ข้ามไปปลอดภัยใช่ไหมนะ น้องขายแล้วครับเนี่ย
<laughs> ขายกาแฟครับ
โหช่วยอุดหนุนคนท้องถิ่นหน่อย
นี่ นี่ไทยมีไหมหูหิ้วสตาร์บัค
เชี่ย เออว่ะ
สองแสนเจ็ดสายเนี่ย
ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ GEAR UP ครับ ตอนนี้ Ken พาทุกคนมาอยู่ที่เสียมเรียบประเทศกัมพูชาครับ และด้านหลังของเราคือโชว์รูมมิตซูแคมโบเดียครับ และนี่คือ All New Mitsubishi Triton รุ่น Single Cab นะครับ ที่จะมี สอง ตัวเลือกเนาะ ก็คือตัวเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และเครื่องยนต์ Hyper Power หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า วันนี้เราจะมาทำอะไรกันที่ประเทศกัมพูชานะครับ วันนี้ครับเราขับรถคันนี้จากกรุงเทพมหานครนะครับเลียบด่วนรามอินทราตลอดทางยาวกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับข้ามด่านชายแดนมาที่เสียมเรียบกัน เพื่อดูเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองครับที่รถคันนี้เขาเคลมไว้ว่า สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรไม่ว่าจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าหรือ Hyper Power หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าก็ตามครับคันที่เราได้ขับในวันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Hyper Power เนาะราคาจำหน่ายของเขาเนี่ยก็จะแพงกว่ากันอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ หกแสนเก้าพัน บาทด้วยกันเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมรอบคัน และดูซิว่าเส้นทางวันนี้ของเราจากกรุงเทพมหานครนะครับยาวมาจนถึงเสียมเรียบตอนนี้เนี่ยออกกันตั้งแต่ แปดโมง เก้าโมง ตอนนี้เกือบ ห้าโมงแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ไลค์ Subscribe แชร์ครับแล้วไปดูกันวันนี้จะขับกับพี่โค้กกรุงเทพยาวๆนี่เกียร์ เอ็ม ที ด้วยเอากันให้ปวดข้อเท้ากันไปเลยครับ พาชมกันแบบไวๆก่อนที่จะไปลองขับกันนะครับกระจังหน้าของเขาจะมีอยู่ สองสาม รูปแบบด้วยกันนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบนั้นนะที่เห็นตรงนี้เอ๊ะมีเซ็นเซอร์ เอ ดี เอส อะไรหรือเปล่าไม่มีนะครับระบบความปลอดภัยก็คือพื้นฐาน Cruise Control ก็ไม่มีเลยคันนี้เป็น Single Cab นะครับหัวเดี่ยวที่จะมี สอง ตัวเลือกเครื่องยนต์ก็คือตัวเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรแล้วก็คันนี้ครับจะเป็น Hyper Power หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่มาพร้อมกับปั๊มฉีดน้ำมันดีเซล common rail ใหม่ Generation สี่จุดห้า ฉีดได้ละเอียดนะครับแรงขึ้นประหยัดขึ้นมีวาล์วระบายแรงดันน้ำมันเครื่องลดภาระในการทำงานของเครื่องยนต์ในระยะยาวเครื่องยนต์อลูมิเนียมอลลอยทั้งเสื้อสูบและฝาสูบทนทานน้ำหนักเบาระบายความร้อนได้ดีครับมาพร้อมกับระบบเทอร์โบแปรผัน วี จี Turbo ขับแรงดันเทอร์โบได้อย่างต่อเนื่องนะครับแข็งแรงทนทานมากกว่าด้วยการใช้โซ่แบบ timing นะรวมถึงครับมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเฟรมที่เป็น mega frame แชสซีใหม่ของเขา เบาที่สุดในตลาดรถกระบะบ้านเรานะครับแต่แข็งแรงเหนียวทนหายห่วงเลย ลูกสูบอะไรต่างๆ มีการเปลี่ยนใหม่เยอะมากนะครับระบบการสะเทือนใหม่นะครับตัวเหล็กกันโคลงหรือว่า stabilizer bar เนี่ยมีเรื่องของเส้นผ่านศูนย์กลางที่ใหญ่ขึ้นจากเดิม ยี่สิบสอง เนี่ยเป็น ยี่สิบห้ามิลลิเมตรด้วยกันนะครับพวงมาลัยมีรอบการหมุนเนี่ยที่น้อยลงนะครับวงเลี้ยวยูเทิร์นเนี่ยที่แคบลงด้วย คันนี้นะครับจะไม่เหมือนกับพวกตัว cab นะที่จะมีตัวเลือกของไฟหน้าที่เป็นระบบ แอล อี ดี คันนี้จะเป็น Multi Reflector Halogen แบบที่ทุกคนเห็นอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องของไฟ daylight ด้านบนเนี่ยก็จะมีแต่ไม่ได้เป็นแบบตาตาตาขีดขีดนะยังคงเป็นโคมที่เป็น Multi Reflector นะครับไฟเลี้ยวเองก็เช่นกันนะเป็น Multi Reflector ทั้งหมดเลยแล้วก็ไม่มีไฟตัดหมอกนะถ้าเป็นตัว cab จะมีไฟตัดหมอกมีโคมไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี ด้วยเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันกล้องถอยหลังอะไรต่างๆไม่มีในรุ่นนี้เรียกว่าเป็นหัวเดี่ยวทำกินอย่างแท้จริงแต่ผมว่ามองเนี่ยแล้วทรงมันสวยนะครับมันโดดเด่นมันแตกต่างแล้วก็ดูสมบุกสมบันดีอันนี้เรื่องดีไซน์แล้วแต่คนชอบส่วนตัวผมว่าดูดีนะครับมีโป่งด้านข้างซุ้มล้อออกมาหน่อยนึงจากตัวถังนะครับคันนี้แน่นอนคุณจะได้ล้อกระทะแบบนี้ นี่ รถวัยรุ่นทำกินนะครับล้อแม็กขนาด สิบห้าเนาะยาง สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ นะครับช่วงล่างก็เดิมโรงงานล้อแม็กก็เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับกระจกข้างขนาดใหญ่ดีไซน์เหมือนกับรุ่นอื่นแหละที่เป็นรุ่นย่อยท็อปๆแต่ว่าจะไม่มีไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นพลาสติกสีด้านนะครับรถเจริญนิดนึงวันนี้ขับลุยๆกันมาอย่างดีนะครับที่เรามีเรื่องของฟิล์มรอบคันที่เป็นสีดำเนี่ยติดตั้งมาเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับกระบะด้านท้ายนะครับเป็นแบบห้าขอนะฝาเติมน้ำมันที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนกลับไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้นะครับมาดูกันที่แหนบคันนี้แหนบซ้อนของเขาจะเป็นแบบสามแผ่นนะแบกหนึ่งตันเนี่ย เอาอยู่สบายๆหรือว่าหนึ่งตันกว่าๆก็ได้อย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญเลยคือจะบอกว่าช่วงล่างในการโดยสารของเขาเนี่ยทำออกมาได้แบบน่าประทับใจสำหรับกระบะที่เป็น single cab นะครับหรือว่ากระบะหัวเดี่ยวแบบนี้ช่วงล่างโดยสารแบบเฮ้ยไม่ทรมานอ่ะนั่งกันมาสี่ร้อยโลหลังยังไม่หักนะครับหลังยังไม่หักแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยมีความเนียนในการใช้งานที่ต้องบอกว่าใช้ได้เลยด้านท้ายมีอีกสองขอนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกทุกคนคือการดีไซน์ฝาท้ายของ All New Mitsubishi Triton เนี่ยเขาดีไซน์ให้มันเหลี่ยมนะครับแม้กระทั่งตัวโป่งซุ้มล้อเองก็จะมีความเหลี่ยมกว่าในรุ่นก่อนหน้าทำให้สามารถวางเรื่องของลังเรื่องของชั้นเรื่องของตะกร้าผักต่างๆที่เป็นทรงเหลี่ยมเนี่ยได้มากกว่ารถรุ่นอื่นๆรวมถึง Mitsubishi Triton ในเจเนอเรชันก่อนหน้านี้เองด้วยนะครับดีไซน์ของไฟท้ายแน่นอนว่าจะต้องเป็น Multi Reflector Halogen ทั้งหมดเนาะไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรก เป็นโคมแบบนี้ไม่มี แอล อี ดี ไม่มี strip อะไรนะครับแต่ภายในเนี่ยเขาก็มีการเล่นชิ้นพลาสติกเนาะให้มันดูมีมิติขึ้นมานะครับเอาละไปดูภายในห้องโดยสารกันนี่กิจกรรมวันนี้นะครับ All New Triton ปฏิวัติทุกขีดจำกัดประหยัดเกินคาดอ่ามือเปิดประตูกุญแจแบบนี้นะครับแผงประตูดีไซน์ไม่ได้ต่างจากรุ่นอื่นเลยเพียงแต่วัสดุเนี่ยมันก็จะกลายเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นผิวสีด้านเนาะ ตัวล็อกกุญแจสไตล์นี้ส่วนตัวผมชอบนะใครจะไม่ชอบก็ บอกกันมาได้นะส่วนตัวผมว่ามันใช้งานง่ายดีแล้วก็แค่ใช้ไกตรงนี้ครับดันสองทีก็เปิดออกแล้วแล้วก็ดีไซน์ตรงนี้ใช้งานง่ายมีมือจับตรงนี้ให้นะ ตำแหน่ง position ให้มาค่อนข้างดีวันนี้ใช้งานกันมาทั้งวันเลย บริเวณนี้เหมือนจะบุนุ่มแต่ไม่ใช่นะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปมาดูด้านในกัน เบาะนั่งเป็นเบาะหนังสีเทานะครับ อย่างหนึ่งที่ต้องบอกกันคือนั่งโดยสารกันมาทั้งวันแล้วเนี่ย ผมว่าตำแหน่ง position ของตัวเบาะมันอยู่สูงไปนะครับ มันอยู่สูงไปสำหรับผมนะฮะ แต่ถ้าคนตัวเล็กอาจจะชอบนะ ผมว่ามันสูงไปทำให้นั่งเนี่ยรู้สึกว่าหัวมันจะติดหลังคามากๆเลยเนี่ย คุณผู้ชมทุกคนลองดูเบาะตรงนี้นะครับจะเห็นว่าสูงมากแล้วก็ใกล้เคียงกับตัวด้านบนหลังคามากเลยทำให้เราจะรู้สึกว่าทัศนวิสัยของเขาเนี่ยจะดูแคบสักนิดนึง เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นที่เรารู้สึกว่าเราปรับต่ำได้เราปรับถอยได้ใช่ไหมพอมันสูงแบบนี้เราจะรู้สึกว่าเออทัศนวิสัยเขาแอบแคบนะฮะการสตาร์ท jackknife start เท่านั้นนะครับพวงมาลัย ไม่มีการลดทอนดีไซน์อะไรนะแต่เป็นยูรีเทนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่มีcruise control ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่การควบคุมในส่วนของหน้าจอ infotainment ต้องบอกทุกคนว่าเอยพวงมาลัย feeling สัมผัสอะโอเคนะเป็นยูรีเทนที่โอเค และอีกอย่างหนึ่งคือผมว่า น้ำหนักพวงมาลัยอ่ะถือว่าทำออกมาได้ดีสำหรับการขับขี่แบบรถเปล่าวันนี้ที่เราขับกันนะ เทียบกับรุ่นอื่นๆแล้ว ดีกว่ารถ cab หลายๆรุ่นเสียอีกนะครับรถจะรกพอสมควรเนาะเพราะวันนี้เราใช้งานกันมาแบบสมบุกสมบันนะครับ ด้านท้ายจะมีที่เก็บของนิดหน่อย ซึ่งเราก็ใส่ของมานะครับ ไว้เก็บของเนี่ยกระโปรงกระเป๋าเป้ได้นิดหน่อยนะ มีเนี่ยขวดนมขวดน้ำต่างๆ นิดหนึ่งนะครับ ด้านหลังนู้นก็จะมีกระเป๋าเป้ของ โค้กอยู่ นี่นะครับ นี่คือดีไซน์ของตัวเบาะนะ นั่งสบายไหมก็ที่นั่งมาตลอดทั้งทาง โอเค ไม่มีปัญหาแค่รู้สึกว่าอย่างที่บอกครับ จะสูงไปสักนิดนึง แล้วพอวันนี้ครับรถของเรามีติดแถบกิจกรรมด้านบนอีกแบบนี้ยิ่งรู้สึกว่าเออ มันทึบซะหน่อยนะ กระจกตัดแสงอัตโนมืออยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งของรถคันนี้เลยคือ นี่คือ single cab ที่คุณได้หน้าจอ Infotainment สิบ นิ้ว Apple CarPlay Android Auto แบบไม่มีตัดไม่มีลดสเปค ไม่มีแบบพลาสติกกองแก๊งเลย หน้าจอ Athlete หน้าจอ Ultra เป็นยังไง นี่ได้หน้าจอเหมือนกันนะครับ touch screen ลื่นไหลลำโพง สอง ตัวก็พอฟังได้ ระบบปรับอากาศเป็นหมุนแบบนี้เนาะที่ทุกคนเห็นคือเนี่ยแหละครับเรื่องของข้อกำหนดข้อจำกัดในการขับขี่วันนี้ที่เป็นการขับขี่แบบเชิงประหยัดน้ำมัน ซึ่งเคนกับโค้กเนี่ยบอกตามตรงไม่ได้ขับให้มันประหยัดอะไร สิบสอง โวลต์นะครับ ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ ช่องวางของบริเวณนี้ใส่โทรศัพท์ได้สบายแล้วก็เกียร์ หก speed นะครับคอนโซลกลางของเขาเป็นลวดลายที่เป็นพลาสติกกัดลายคาร์บอนนะเบรกมือที่เท้าแขนเนี่ยแน่นอนรถแบบนี้คลาสประมาณนี้พลาสติกขึ้นรูปนะครับช่องเก็บของตรงนี้ให้มาใหญ่ดีนะเออใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย มีช่องเก็บเอกสารบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ช่องวางของบริเวณนี้ลึกพอสมควรเคนใส่กระเป๋ากล้องได้สบายๆเลยม่านบังแดดจะไม่มีเรื่องของกระจกอะไรทั้งนั้นไฟส่องสว่างไม่มีนะครับใช้สำหรับบังแดดอย่างเดียวส่วนหน้าจอเรือนไมล์ ซ้ายวัดรอบขวาวัดความเร็วครับหน้าจอกลางเป็นดิจิตอลเนาะที่เรืองแสงแบบสีส้มก็บอก Trip A Trip B บอกอัตราสิ้นเปลืองณขณะนั้นให้ประมาณนี้นะครับนี่คือรายละเอียดดีไซน์แล้วก็ออปชั่นของ All New Mitsubishi Triton ในรุ่นนี้ที่จะเป็น Single Cab เครื่องยนต์ Hyper Power นะครับดูตรงนี้นะครับว่าเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะ รหัสสามตัวท้ายนะครับ ซี อาร์ ยู กับ บี อาร์ ยู มีสองตัวเลือกเครื่องยนต์นะครับก็คือตัวเครื่องยนต์เดิมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าสามร้อยสามสิบนิวตันเมตรตัวนั้นเนี่ยก็ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าเป็นคันนี้นะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันนอกจากเครื่องยนต์ที่เป็น Hyper Power หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าสี่ร้อยสามสิบนิวตันเมตรเกียร์หกสปีดเหมือนกันนะครับบางคนคิดว่าตัวเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเนี่ยมันประหยัดกว่าแรงม้าแรงบิดน้อยกว่าต้องประหยัดกว่าใช่ไหมแต่ผมว่าเฮ้ย ได้เครื่องยนต์ที่พละกำลังแรงบิดเยอะกว่าเนี่ยเรื่องของการบรรทุกสัมภาระเรื่องของการเดินทางอ่ะน่าจะมีพละกำลังมีเรี่ยวมีแรงในการเดินทางมากกว่าน่าจะเหนื่อยน้อยกว่าหรือเปล่าอันนี้ใครที่ใช้รถในเชิงพาณิชย์อยู่มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ส่วนอัตราสิ้นเปลืองนะครับทั้งสองรุ่นเคลมเหมือนกันคือ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันซิ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรที่เคลมเอาไว้นะครับคนของ Mitsubishi บอกว่าอยากให้ Ken ได้ลองนะมันทำได้ดีกว่านั้นมากๆเลยกับเส้นทางที่เขาเลือกใช้ในวันนี้ซึ่งจะไม่ใช่เป็นเส้นทางที่ขับขี่ในเมืองเป็นหลักนะครับก็จะออกจากเลียบด่วนรามอินทราแล้วก็จะไหลๆตามสภาพการจราจรที่ชะลอตัวนะครับมีทางโล่งๆบ้างมีทางเขาบ้างเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองที่เราได้กับรถคันนี้ All New Mitsubishi Triton Single Cab Hyper Power เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไลค์ Subscribe แชร์เดี๋ยวเราจะพาทุกคนกลับไปที่กรุงเทพกันครับ และตอนนี้ครับเรากลับมาที่จุดเริ่มต้นกันนะที่โพธาลัยเลเชอร์พาร์คนะครับเลียบด่วนรามอินทรานั่นเองครับเราจะออกสตาร์ทจากตรงนี้นะคันที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยคือคันที่เราขับไปกัมพูชาเนี่ยแหละครับเบอร์หนึ่งของ Ken กับโค้กนะเป็น single cab เทอร์โบเดี่ยวนะครับเกียร์ เอ็ม ที แต่ว่าไม่มีสัมภาระบรรทุกกันคันนี้จะไม่สามารถดู fuel consumption บนหน้าจอได้นะครับฉะนั้นทางเส้นทางเนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดอย่างเช่นขับในเส้นทางประเทศไทยความเร็วต้องไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ ร้อยนะครับขับในเส้นทางกัมพูชาความเร็วไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ระยะทางนะครับต้องใช้เวลาไม่เกิน สามชั่วโมงครึ่งนะครับมีเรื่องของกิโลเมตรกำหนดไว้ว่าต้องไม่ต่ำกว่า สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต้องไม่เกิน สามร้อย กว่ากิโลเมตรเพื่อที่ว่ามันแบบไม่ได้แบบไปลัดไปอะไรไหนนะใช้เส้นทางที่ใกล้เคียงนะครับหรือว่าเส้นทางเดียวกันทั้งหมดเลยในทริปวันนี้นะครับมีสื่อมวลชนและก็ลูกค้าชาวไทย สิบ คัน สื่อมวลชนและลูกค้าจากกัมพูชา ห้า คันด้วยกันเดี๋ยวเราสตาร์ทจากตรงนี้นะครับแล้วไปดูกันเรื่อยๆว่าการขับขี่รถคันนี้เป็นยังไงบนเส้นทางที่เขาเตรียมไว้ให้เราจะออกไปรามอินทราสุวินทวงศ์ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีออกสระแก้วแล้วไปข้ามด่านตรงนั้นข้ามไปฝั่งกัมพูชากันครับจุดนี้เดี๋ยวเราจะมีการเช็คนะครับซีลตัวลมยางไม่ให้ไปเติมลมให้แข็งกว่าปกติมีการซีลในส่วนของระบบปรับอากาศไม่ให้ปรับให้เย็นขึ้นหรือร้อนหรือปิดก็คือใช้งานปกติเลยรวมถึงครับจะมีอาจารย์จากจุฬา เขาจะมาเช็คว่าน้ำมันเนี่ยเติมอยู่ในระดับเดียวกันทุกคัน แล้วก็จะมีการเซ็นชื่อกำกับไว้ ถ้ามีการแกะไปเติมเพิ่มอะไรเงี้ย เขาจะรู้ทันที ไป เดี๋ยวเราออกเดินทางกันครับ Start the engine เอาละครับ สตาร์ทรถแล้วเลยเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลย Ken กับโค้กเป็นคัน number one แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยน่าจะแย่ number one เหมือนกัน
เดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยวดูกันเพราะว่า Ken กับโค้กขึ้นชื่อเรื่องขับไม่ประหยัดอยู่แล้วนะครับ ปูนปูนไปไหลไปเลย ออกเดินทางแล้วนะครับ
เอ อ
จะบอกทุกคนว่ารถนะครับจะมีทั้ง single cab mega cab double cab นะครับคันที่ Ken กับโค้กขับเนี่ยจะเป็น single cab ที่เป็น hyper power หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับแต่ก็จะมีคันที่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าด้วยนะครับมาดูกันดีกว่าด้วยว่าอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยบางคนจะเชื่อว่าตัวแรงม้าน้อยกว่าจะประหยัดกว่าใช่ไหมโค้ก
เออ ใช่
เดี๋ยววันนี้ สามร้อย สี่ร้อย โลไปเสียมเรียบเดี๋ยวรู้เลยเป็นการใช้งานจริงด้วยนะครับย้ำกันอีกทีเพราะว่ารถติดจริง
ครับ
ไหลจริงแล้วก็ติดที่ด่านก็ติดจริงไม่ใช่แบบว่าขับผ่านด่านฟลูไม่ได้เลย
และต้องบอกว่าเรากำลังเดินทางไปด่านเนี่ยไม่ได้เป็นคาราวานนะ
free run
เออ free run นะเพราะฉะนั้นมันก็คือการใช้งานจริงเลยแล้วสองคนเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นสายแบบเท้าเบาอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวดูกันว่าคันนี้ได้เท่าไหร่
ครับ อ่า ใช่แล้วใครที่เคยดูคลิป city ที่เราทำกัน
เออ
คนอื่นเขาทำประหยัดสุด สี่สิบกว่าโล
เออ เออ
เราทำไม่ประหยัดสุดใช่ป่ะแต่ทริปนี้นะฮะเราจะไปแบบตามเกมเขาหน่อย
อ่า
อาจจะไม่ได้แบบซัดอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวไหลไปเรื่อยๆตามสภาพการจราจรแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคัน
อ่า ครับ
Ken กับโค้กเติมน้ำมันคืนย้ำว่าเติมน้ำมันคืนด้วยนะวันนี้ไม่ดูบนหน้าจอเป็นเท่าไหร่แล้วก็คันที่ประหยัดที่สุดเนี่ยวันนี้มิตซูเขาเกณฑ์ระดับปรมาจารย์ตีนเหนียวมาเลย
เออ ไม่รู้เท่าไหร่ครับ <laughs> ดูพี่นักข่าวสื่อมวลชนแต่ละคนเนี่ยคือสาย
ครับ
eco run เลยอ่ะ
ใช่ทุกคนเนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าเต็งอ่ะ
เออ
ก็ถ้ามีห้าคนที่เป็นเบอร์ top ขับประหยัดก็จะมีห้าคนนี้แต่มันบางทีก็อาจจะเกินการใช้งานจริงไปนิดนึงการเลี้ยงคันเร่งอะไรแบบนี้ครับมันก็จะมีเทคนิค
ใช่ คือบางทีเลี้ยงคันเร่งปล่อยไหลเข้าไฟแดงอะไรเงี้ย่ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าเขาอืม
ใช แต่ของเราจะเป็นแบบการใช้งานจริงนะโคก
อืมเราเนี่ยขับแบบปกติเลย
ครับ
ซึ่งไม่ยั้งอยู่แล้วเดี๋ยวดูกัน
ใช่ เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าเนี่ยครับทุกคนเห็นไหม มันจะมีการนอกจากซีลข้างนอกแล้วแอร์เออเขาไม่ให้เราปิดนะเมื่อก่อนบางทีนักข่าวชอบมาปิดแอร์กัน
อืม
ใช่ไหมปิดแอร์กันอะไรเงี้ย
บางคนเปิดกระจกแต่ผมว่าตอนนี้นักข่าวก็ไม่น่าไหวอ่ะ
ไม่น่าไหวยังดีนี่เขาติดฟิล์มให้เราเมื่อวานไม่งั้นเนี่ยโอ้ไปกัมพูชาน่าจะ
เหนื่อย
ตากแห้งกันเลยทีเดียวเป็นแดดเดียวเลยอย่างนึงนะครับห้าแสนกว่าหกแสนได้หน้าจอใหญ่แบบนี้เลยนะ
จอสิบนิ้ว Apple CarPlay Auto นะ
จอสิบ นิ้วเออแต่ว่าแอร์นี่ก็ตามสภาพ ชาร์จไฟเป็น ยู เอส บี ซี นะ
มีด้วยนะ
เออดีนะโอเคเลย
ใช้ได้เลยของที่ให้มา
ถือว่าถ้าในหัวเดียวด้วยกันนะตัวนี้
แล้ว
น่าสนใจเลย
แล้วมันเป็นร้อยแปดสี่มา
ใช่
น่าน่าใช้พละกำลังมันเพียงพออยู่แล้วอ่ะ
เหลือเฟือเหลือเฟือเดี๋ยววันนี้ขับกันเดี๋ยวรู้เลยไปกันครับออกจากเรียบด่วนรามอินทรากัน
ในการขนของอืม อืมไป ครับผม
ไม้นี้นะครับพี่โค้กขับออกมาประมาณ สามสิบสี่สิบ โลแล้วนะตอนนี้อยู่สุวินทวงศ์นะครับเลี้ยวซ้ายบางน้ำเปรี้ยวนะตรงไปเดี๋ยวเข้าฉะเชิงเทรากันอัตราสิ้นเปลืองตอนนี้ สิบแปดจุดเก้า ขับมาเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็น เก้าสิบ ร้อยนะครับรอบมันเลยไม่ได้สูงมากคือถ้ารอบต่ำกว่า สองพัน เนี่ยยังไงก็ประหยัด
อืม
มันก็ไม่ได้ใช้งานในเมืองนะสบายๆพี่โค้กลุยครับเหลืออีกสามร้อย
แม่งได้ตอนนี้ขับมาแค่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ มาถึงพนมสารคามแล้วนะครับสลับจากพี่โค้กเป็น Ken ขับนะอีกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลไปที่ด่านที่จังหวัดสระแก้วนะครับมาดูอัปเดตเส้นทางกันสักหน่อยดีกว่าขับกันมาเท่าไหร่แล้วอัตราสิ้นเปลืองนะครับตอนนี้ ยี่สิบจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรคันพี่หนุ่มกับพี่ไปบอกว่าได้ยี่สิบสองเลยกิโลลิตร
อืม
โหดๆเลยโหดๆเลยตอนนี้ครับเราขับมาเป็นระยะทาง เก้าสิบ กิโลเมตรแล้วเดี๋ยวเราไปกันอีกหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรครับอัตราสิ้นเปลืองตอนนี้ถือว่าเฮ้ยใช้ได้นะเอาละอย่ารอช้าครับเดี๋ยวจะเลยเวลาที่เขากำหนดไว้ไปกันต่อเลยครับ ร้อยแปดสิบแปดโลแล้วเกือบร้อยเก้าสิบ ยี่สิบจุดห้านะไปกันต่อ ร้อยครับเพื่อนตอนนี้เรามาถึงที่พักไม่ใช่ร้านอาหารก่อนที่เราจะข้ามไปกัมพูชากันนะครับมามาดูระยะทางแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองบนหน้าจอก่อนจอดสตาร์ทแม่งอย่างเงี้ยแหละนะฮะให้อัตราสิ้นเปลืองมันลง
เฮ้ย ร้านอาหารเออ เฮ้ย
ตอนนี้ครับ Ken กับโค้กขับมาแล้วเนี่ยเป็นระยะทาง สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตรอัตราสิ้นเปลือง ยี่สิบจุดห้า นะเพื่อน
ได้อยู่นะไม่แย่นะ
เราต้องบอกว่านี่คืออัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยบนหน้าจอนะนั่นหมายความว่าเดี๋ยวเราเขาจะไปเติมคืนแล้วก็เฉลี่ยจากหน้าตู้อีกทีด้วยนะในวันนี้
อ่า เออแต่เนี่ยภาพรวมผมว่าไม่ได้แย่เลยนะเพราะเราไม่ได้ขับแบบเมคตัวเลขนะ
ครับ เราขับไหลๆมาเรื่อยๆนะ
เออเราขับปกติมากเลย
สบายๆ เนี่ยแล้วก็หลายคันเริ่มมาถึงแล้วก็จะมีคันที่เผลอๆขับเร็วกว่าเราด้วยเราจะเห็นแบบเพื่อนบ้านจากกัมพูชาเงี้ยซัดกันผ่านไปเลยวู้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 
อืม เขาใส่แบบเขาใส่แบบไม่ได้เป็นเมคตัวเลขเลยอ่ะเขาขับแบบเอา
ใช่
performance เลยอ่ะ
ฉะนั้นทริปนี้เราจะเห็นตัวเลขที่หลากหลายแน่นอนเรายังแบบว่าเอาตามกติกาไม่เกินร้อยร้อยสิบอะไรอย่างนี้ไปสบายๆเดี๋ยวข้ามด่านไปแล้วขับกันต่ออีกประมาณนึงแล้วเดี๋ยวมาดูตัวเลขกันอีกทีครับว่า
เออ เออ อืม ครับ
คนที่ได้ดีสุดอะเลขโหดแค่ไหน
อยากรู้เหมือนกัน
หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับตอนนี้มาอยู่อาณาจักรกัมพูชาแล้วฝั่งนู้นนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ด่านพรมแดนคลองลึกนะเดี๋ยวเราจะทำพิธีกรรมนะครับผ่านแดนตรงนี้แล้วก็รวมถึงตัวรถด้วยนะครับที่จะต้องมีเอกสารต่างๆที่เราได้รับมอบจากทางมิตซูบิชิประเทศไทยในการข้ามแดนผ่านไปข้ามไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นเขาจะพวงซ้ายขับชิดขวานะเวียดนามก็พวงซ้ายขับชิดขวาลาวก็พวงซ้ายขับชิดขวามีประเทศไทยเราเนี่ยพวงขวาขับชิดซ้ายนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อนะอัตราสิ้นเปลืองเรายังจะแบบยี่สิบโลลิตรได้หรือเปล่าสำคัญเลยกว่าบนหน้าจอคือเดี๋ยวดูกันว่าพอเติมน้ำมันคืนเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่กันครับเดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตตระเตรียมเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนเนี่ยเจ้าหน้าที่กำลังจัดการเช็ครถเช็คอะไรต่างๆอยู่นะไม่ได้มีแบบอะไรซุกซ่อนใช่ไหมข้ามไปปลอดภัยใช่ไหมนะไปเดินทางกันครับ ฝั่งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหมารุมมาตุ้มกับฝั่งไทยเยอะเลยนะครับ ประชากรผู้คน นี่เราจอดแวะกินสตาร์บัคตรงนี้กัน พอเป็นพวงซ้ายรถก็จะหลากหลายมากๆเลยนะเหมือนทางลาวเหมือนทางเวียดนามเลย ครับข้ามมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา ไป eco run กันต่อตอนนี้จาก ยี่สิบจุดห้า ใช่ป่ะ ลงมาเหลือ ยี่สิบ แล้วเพราะว่าเราจอดแบบสตาร์ทแช่กันด้วยนะครับตอนช่วงที่จะข้ามด่านเนี่ยไปไปเดี๋ยวจัดการทุกอย่างก่อนเรียบร้อยครับข้ามมาถึงฝั่ง Cambodia อุ้ย
อ้าวโทษที
น้องขายแล้วครับเนี่ย
ขายกาแฟครับ
โหช่วยอุดหนุนคนท้องถิ่นหน่อย
นี่ นี่ ไทยมีไหมหูหิ้วสตาร์บัค
เชี่ย เออว่ะ
ยังไง
บ้านเรามันจะเป็นไอ้นี่อย่างเดียวนะรังไข่
บ้านเรามันจะขายเฉพาะไอ้นี่ร้านน้ำชง
เออ
สตาร์บัคที่นี่มี
บ้านเราน่าทำว่ะ
อ่านี่ของคุณครับ
อ๋ออ๋ออันนี้ทั่วไป
นี่หูหิ้ว
เฮ้ยของคุณเท่เลยอ่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องเรียบร้อยมีผ้าขาวม้าผูกคอแบบนี้ต้อนรับสู่นครเวียงจันทร์
ถึงเรียบร้อยเวียงจันทร์หุยเลยล่ะ
ตอนนี้ครับเราข้ามแดนมาเรียบร้อยนะครับที่ฝั่งกัมพูชาก็มีไกด์ฝั่งนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจฝั่งนี้ดูแล ให้ความสะดวกสบายเพราะเราขบวนใหญ่นะฝั่งนี้ด่านวุ่นวายมากแล้วก็ สุดเท่ของโค้ก แก้วสตาร์บัคแบบ Limited Edition
หาซื้อไม่ได้นะเว้ย
ที่เมืองไทยไม่มีขายนะแบบเนี้ย
มีแค่กัมพูชาไทยมีแต่ตามตลาดทั่วไป
โคตรเจ๋งเลย <laughs> ไม่มีนี่นะสกรีนสตาร์บัคอันนี้ limited นะ
สองแสนเจ็ดสายเนี่ย
สองแสนเจ็ดบาทพันบาทเลยอะอ่ะสตาร์ทดีกว่าอยู่กันร้อนๆทำไมตอนนี้นะครับจะบอกทุกคนว่าอัตราสิ้นเปลืองเราลงจากยี่สิบแล้วนะ
เท่าไหร่
เหลือสิบเก้า
เมื่อกี้จอดสตาร์ทเหรออะไรเงี้ย
เพราะว่ามันไหลช้าแล้วก็จอดสตาร์ทด้วยนะครับตอนนี้จะอยู่ สิบเก้าจุดเก้า เนาะระยะทางตอนนี้ที่เราออกจากหน้าด่าน นะครับ สองร้อยสามสิบสี่จุดห้า สองสามสี่ห้า กิโลเมตร
อ่าโหสวยเลยสองสามสี่ห้าจุดห้า
อ่า สิบเก้าจุดเก้า แล้วเดี๋ยวเรายังเหลือระยะทางอีกประมาณร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับในกัมพูชาก็เดี๋ยวจะมีช่วงสลับกันต่ออีกเนาะแล้วเดี๋ยวไปดูกัน
อ่า
ใกล้แล้วใกล้แล้วทวนให้ทุกคน
อ่า
ถึงจุดพักครึ่งใน แคนโบเดียเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราขับมานะครับดูเรือนไมล์กันหน่อยดีกว่าง่วงมากๆจากสองสามสี่ที่หน้าด่านนะครับตอนนี้เป็นสามสามเจ็ดเป๊ะๆเลยนะครับอัตราสิ้นเปลืองจากสิบเก้าลงไป สิบเก้า สาม สิบเก้า ห้า ตอนนี้เป็น ยี่สิบจุดหนึ่ง เพราะว่าขับด้วยความเร็วแบบเอื่อยเฉื่อยกันมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยว Ken จะสลับนะครับอีกครึ่งทางให้พี่โค้กเป็นผู้ขับขี่กันต่อนี่เดี๋ยวคุณใจไปฝากพี่โค้กกันแล้วก็ไปดูกันครับถึงเสียมเรียบในอีกชั่วโมงครึ่งโอ้ย สลับเป็นพี่โค้กนะฮะ สามร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเมตรน้ำมัน
อัตราบริโภคณตอนนี้
ยังไม่ลดสักขีดเลย
ยี่สิบจุดหนึ่ง
เนี่ยผมเลี้ยงมาดีน้ำมันยังไม่ลดสักขีดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยน้ำมันไม่ลดเลยว่ะ นี่คือ
สามร้อยกว่าแล้วนะ
พันโลชิวๆเลยนะแต่เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะไปลดหนักๆตอนไหนเพราะมันก็ถังน้ำมันมันก็มีหลายทรงไง
ใช่
แต่ก็จริงๆมันวิ่งได้เป็นพันโลอยู่แล้วรถกระบะ
รถกระบะมันถังใหญ่อยู่แล้วครับเติมน้ำมันกันทีสองสามพันใช่ไหมถ้าแบบมันจะหมดแล้วเติมอ่ะไม้สุดท้ายมุ่งหน้าสู่เสียมเรียบแล้วเราไปดูกันว่าใครที่ประหยัดที่สุดแล้วคันเราเติมหน้าตู้เท่าไหร่เนี่ยพี่โค้กขับไปอาจจะไหลขึ้นอีกเพราะว่าความเร็วต่ำมาก
อืมชิวๆอยู่แล้ว อืม นี่เขาไปยังเนี่ยเขาไม่เห็นวอบอกเลย
ไปเลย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 ตามเลยเราศูนย์หนึ่งอยู่แล้ว
อะไรเหรอ
มาถึงแล้วนะครับปตท.เสียมเรียบนี่เดี๋ยวผมศูนย์หนึ่งเราเข้าเติมน้ำมันเลยแล้วเดี๋ยวมีอาจารย์มายืนรอแล้วว่าไหนดูอัตราสิ้นเปลืองกันสิอ่ะบนหน้าจอก่อนนะครับ เท่าไหร่ครบยี่สิบ
ยี่สิบจุดสอง
ยี่สิบจุดสองกิโลเมตรต่อลิตรนะเราขับมาระยะทางเป็นไงเพื่อนวันนี้ สามแปดเก้า
ร้อย สามแปดเก้า
จุดเจ็ด ยี่สิบจุดสองกิโลเมตรต่อลิตรเป็นไงก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเติมคืนถังเป็นยังไงนะฮะ เมื่อกี้เรารู้นะครับระยะทางแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองนะครับของที่เราใช้มาวันนี้จากข้อมูลบนหน้าจอของตัวรถแล้วนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราจะเติมคืนแล้วดูว่าระยะที่ใช้ไปกับน้ำมันที่เติมกลับคืนไปเนี่ยเป็นเท่าไหร่สำหรับคันของเราและคันที่ทำได้ดีที่สุดในสภาพการจราจรแบบนี้ในสภาพการใช้งานจริงของเราในวันนี้ครับเป็นใครนะครับแล้วก็ได้สูงสุดเนี่ยเท่าไหร่กันครับ เติมกำลังเติมคืนเข้าไปเพื่อให้ถึงขีดคอที่ใกล้เคียงตอนขาที่เราออกมานะครับเขย่าด้วยอะไรด้วยเนาะ คันเคนนะครับศูนย์หนึ่งเติมน้ำมันคืนไป สิบแปดจุดสองสี่ ลิตรนะแบบเขย่าเขย่าเติมคืนลงไปด้วยนะเอาให้แบบใกล้เคียงตอนขาออกมาที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าคันเคนหารเฉลี่ยออกมาแล้วเท่าไหร่ครับ บนหน้าจอของเรานะครับที่บอกว่าประมาณ ยี่สิบจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะเพื่อน
เออ
หารจากหน้าตู้เมื่อสักครู่แล้วเติมกันแบบให้ใกล้เคียงเดิมมากที่สุด หารระยะทางที่เราใช้ไปในวันนี้ครับคันของ Ken กับโค้กครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลย
ตาการกินน้ำมันเฉลี่ยของคันเบอร์หนึ่งผมโค้ช Ken นะ
แต่เดี๋ยวรอไปดูตัวเลขอย่างเป็นทางการอีกทีจากอาจารย์จากจุฬาครับ
อยู่ที่ยี่สิบจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร
คุณวิทูลจากเว็บไซต์ไลฟ์มอเตอริงนะครับ ขอเสียงปรบมือครับ รถหมายเลขสองครับ คุณเกียรติสยามจากเว็บไซต์ ยินดีกับ รถหมายเลขหกนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ รถหมายเลขเจ็ดนะครับ คุณกุลวัฒน์ชูตัน
เรียบร้อยนะครับไปเติมน้ำมันไปเช็คหน้าตู้กันมาแล้วโดยมีอาจารย์จากภาควิชาวิศวกรรมนะครับที่จุฬามาวัดให้เราเรียบร้อยคันของ Ken กับโค้กเติมน้ำมันคืนไปนะครับหารอัตราสิ้นเปลืองออกมากับระยะทางที่ใช้ไปแล้วเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยโอ้โหไม่คิดว่าจะประหยัดขนาดนั้นคิดว่าตัวเองน่าจะได้สักสิบปลายๆนะครับเป็นอัตราสิ้นเปลืองของ Ken กับโค้กที่ขับกันมาทั้งวันนี้เกือบ สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับกับการใช้งานตามสภาพการจราจรจริงแล้วก็แน่นอนรถติดจริงขับในแคนโบเดียจริงๆขับในประเทศไทยแบบจริงๆไม่มีมา fix ว่าต้องขับไม่เกิน ห้าสิบ หกสิบ อะไรเงี้ยไม่มีนะครับส่วนคันที่ประหยัดที่สุดครับ อยู่นี่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรคันของ Ken เนี่ยเป็นตัว Hyper Power นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรส่วนคันที่ได้ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรคือคันที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับเป็นพี่สื่อมวลชนชาวไทยของเราเนี่ยแหละที่ทำตัวเลขได้ดีจะเห็นว่าตัวเลขไม่ได้หนีกันเยอะนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กับ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด นะครับแล้วก็โดยส่วนใหญ่นะขบวนนี้เราจะรู้ว่ามีทั้ง single cab นะครับมีทั้งตัว mega cab แล้วก็มีทั้งตัว สี่ ประตู double cab ถามว่าอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยเป็นยังไงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ แทบไม่มีเลยรถคันที่ตกจาก ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ก็มีบางคันนะครับที่ลงไปถึงประมาณ สิบเก้า กลางๆ สิบเก้า ปลายๆกิโลเมตรต่อลิตรนั่นคืออัตราสิ้นเปลืองของวันนี้ที่ทำได้ตัวเลขน้อยที่สุดนะครับส่วนเยอะที่สุดวันนี้ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรครับสุดยอดมากๆจริงๆก็ขับไหลๆมาด้วยกันตลอดทางนะครับขับเกาะกลุ่มกันมานี่แหละมันก็จะมีช่วงที่บางคันชูดเร่งแซงบางคันประหยัดตอนต้นมาเร่งตอนท้ายอย่าง Ken กับโค้กขับมาเรื่อยๆสบายๆนะครับไม่ได้มีการแบบว่าเร่งชูดหรือว่าขับแบบ สี่สิบ ห้าสิบ ไม่มียืนพื้นตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับแปดสิบ เก้าสิบ มีเร่งแซงร้อย ร้อยยี่ก็มีนะครับมีติดไฟแดงมีออกตัวเอสองเอสอาร์เนี่ยเล่นๆสนุกๆก็มีเหมือนกัน ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเฮ้ยฝีมือเราก็ใช้ได้นี่หว่านี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจแข่งนะนี่ว่าโอเคขับแค่ตามกติกาเขาแล้วก็ขับสนุกสนุกสบายๆไม่กดดันตัวเองนะครับ วันนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาจนถึงตรงนี้นะเป็นยังไงกันบ้างลองอัตราสิ้นเปลืองในรูปแบบใหม่ๆนะใครที่คุ้นเคยกับเราเนาะทำสุขุมวิท challenge เนาะขับเข้าสุขุมวิทขับดูอัตราสิ้นเปลืองความเร็ว เก้าสิบ ร้อยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ไปแล้ว วันนี้มาลองกันแบบไกลๆกรุงเทพเสียมเรียบนะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ให้ Ken ด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ